สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ตี๋เล็กสายมันสวัสดีครับ ชายใหญ่ เยอะเนาะ ฮะคนเยอะรอบนี้เนาะ พระป่า งานบุญนะครับพระป่าอิฐหินปูนทราย สวัสดีครับ เสียตาด นำขบวนโดย เครื่องเสียงทรงพางครับ ยาวเป็นกิโลเลยครับ เอายกล้อหน่อยยกล้อหน่อย <laughs> ตามมาด้วยพี่นนท์สุดหล่อครับ อิฐหินปูนทราย นะครับไปทอดถวายที่ วัด ตาปาง นะครับวัดตาปางบ้านตาปาง อำเภอบ้านกวดจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ขบวนยาวมาก ขอสามช่าหน่อย <laughs> เคลื่อนขบวนช้าๆครับ จากนี้ไปวัดก็ประมาณอีก หนึ่งกิโล ควันมาแล้วควันมาแล้ว ของดีก็มีโชว์งานบุญนี่แหละครับ ขบวนยาวมากรถมาเยอะครับ รถหล่ออำเภอบ้านกวด น้องน้ำเพชร พ่อลั่นลั่น ทำไมล่าเริงแท้สวัสดีครับสวัสดีครับ ล่าเริงกว่าคันอื่นเลยนะเนี่ย <laughs> เอายกล้อดิยกล้อดิ <laughs> โอ้ <laughs> ของดีเขาให้โชว์วันงานใช่ไหมป๋า <laughs> จัดชายบอกของดีเอาไว้โชว์วันงาน <laughs> ฮะ ล้างขมเมา <laughs> ล้างขมเมาก่อน เอาโดนข้างหลังเอาบ้างแล้วโดนเห็นไหม เคลื่อนช้าๆแล้วครับขบวน นี่ชายใหญ่กับนิดด่วน เอ <laughs> พี่สวัสดีครับ โอ้โห อ๋อจกเจิมทรัพย์รุ่งเรือง กันชนยกได้โชว์กันชนยกได้ไหม กันชนยกได้ไหมเนี่ย ยกได้นะยกออกไว้บ้านแล้วใช่ไหมเนี่ย <laughs> โอ้สุดยอดโอ้หินร่วงหินหิน <laughs> โอ้ยถึงวัดหรือเปล่าเนี่ย เอา โดดเป็นกบกันเลยครับ ข้างหน้ามีร้านค้านะครับทีมงานก็เลย อาจจะมีการแวะร้านค้าบ้าง ก็เลยทำให้ขบวนเนี่ย มีเคลื่อนมีหยุด นี่ครับคู่ คู่ฮอตแห่งปี ไปที่ไหนก็มีแต่รอยยิ้ม แซมวิ่งสาวน้ำฝน ครับผม เคลื่อนตัวแล้วครับ โอ้โห โอ้แรงๆทั้งนั้นเลย นี่สามชาติรัวๆสักหน่อย เกือบจะหมดแล้วครับ เอายกล้อซะหน่อย อ่ามีสองนิ้วมีนิ้วเดียว นิ้วโป้ นิ้วหัวแม่มือ กระบะ นะครับ ตามกันมา ข้างหลังครับ หกล้ออีกสองคันแล้วก็ปิดท้ายด้วย รถบัส นะครับ เอาลากันเพียงเท่านี้ครับคลิปนี้ เป็นขบวนพระป่าอิฐหินปูนทรายสาธุบุญด้วยครับ ไปเจอกันใหม่ในวัดสวัสดีครับ